น็อต วิศรุตเคลื่อนไหวกลางไอจีหลังเห็นชมพู่อารยาโพสต์รูปมองบน จากกรณีมีการติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้โซเชียลต่างพุ่งเป้าสามีนางเอกดังมีบ้านเล็กไปที่คู่ของชมพู่อารยาและสามีทันที ใน ติ๊กต็อก มีการไปโยงเรื่องนี้กับแทนธนชา มีคนติดตามไปส่องไอจีของเธอ พบว่าหนุ่มน็อตนั้นไปกดไลค์รูปสาวแทนแทบทุกรูปเลยทีเดียว ตอนนี้ทัวร์เริ่มไปลงสาวแทนแล้ว แต่ก็มีบางคนปกป้องค่ะยังไม่ทันออกมาพูดว่าจริงหรือไม่จริง คนที่เม้นด่าแล้วทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ซึ่งต่อมาสาวแจ๊กกะรีนได้ออกมาเผยแล้วว่าคู่รักเอียงซ้ายไม่ใช่คู่นี้แน่นอน ทำให้เหล่าแฟนคลับสบายใจไปได้แล้วนะคะ ต่อมาหากเข้าไปส่องไอจีแม่นั้น หลังแจ๊กกะรีนออกมาเฉลยไม่ใช่คู่ของแม่ ซึ่งเป็นรูปที่แม่นั้นมองบนหน้ากระจกนั่นเอง ซึ่งทางด้านหนุ่มน็อต วิศรุตสามีของสาวชมพู่เคลื่อนไหวไอจีเมียหลังมองบนได้เข้ามากดไลค์ที่โพสต์ดังกล่าวทันทีเลยล่ะค่ะ เป็นการไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาที่ดีมากๆเลยนะคะ การเงียบก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีเหมือนกันค่ะ